เย้ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับพี่ไบค์ไปงาน Doll Show และได้ของเล่นมาใหม่ น้องๆคงอยากจะดูบรรยากาศในงานกันแล้วใช่ไหมใครอยากดูกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร สวัสดีครับ เจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะฮะใน channel PonyTHShop นะ วันนี้พี่อยู่ในงาน Doll Show นะครับ ซึ่งมีตุ๊กตามากมายหลายอย่างเลย งั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกัน ใครอยากดูก็กดไลค์แล้วตามไปดูกันเลยครับ เริ่มจากบูธของพี่ไบค์ก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะมีปุ๊บซี่สลามตัว Sparky Critter นะน่ารักมาก แล้วก็มีพวกชุดน้องบายนะครับ นี่ ว้าว มีบอดี้ด้วยนะครับ มีแม่มดน้อยโดเรมี แล้วก็มีน้องบลายอ่ะตอนนี้เราเจอน้องฟรอง น้องฟรองนะฮะ พาพี่ไบค์เดินเที่ยวหน่อยสิ ไปเริ่มกันจากหน้างานเลยนะฮะ ไปไปไป ว้าว พวกลิกะจังนะฮะ โอ้โห น่ารักมากเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข้างในอยู่ข้างใน นะ Animator สวยมาก ๆ เลยนะครับ อันนี้เอามา custom ใหม่แล้วด้วย ว้าวฉ่ำมงมาก อ่า ตุ๊กตาของค่ายดารักนะครับ นี่ ว้าว ดูตัวนี้น่ารักมากเลยนะฮะ ว้าว นี่คนนี้กำลังอาบน้ำอยู่ อ่าอันนี้บูธลาตินะครับ อุ้ยมีตัวชมพูที่พี่ไบค์อยากได้ด้วย อันนี้ตัวยูนิคอร์นนะครับเพิ่งออกใหม่น่ารักมากเลย สวัสดีครับ ลูกๆน่ารักมาก
อยากขายขายอะไรไปเอากระป๋องตั้งวางให้จ่ายเอง
จ่ายเองด้วยทอนเองเรียบร้อย ลิลี่ดอนี่ว้าว หน้าตาน่ารักหวานๆนะครับสำหรับคนชอบหวานๆตัวนี้น่ารักมากนะครับตาแบ๊วมาก นี่มีสัตว์ด้วย เจอน้องบายรุ่นหายากด้วยแอนนาซุยนะครับ mermaid นี่มีไมเมโลดี้ว้าวมีรุ่นเก่าๆด้วยนะน่ารักมาก เอาละฮะ
อุ้ยอุ้ยมือไม้สั่นอุ้ยมือไม้สั่นมือไม้สั่นจริงๆอันนี้
ฟังตรงนี้ก็ได้ครับ
มือไม้สั่นจริงๆ นี่ ลุ้นลุ้นตามเนี่ยพี่ต้อย
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยโอ้ยไม่ใช่ ไม่เป็นไรยังอีก
ไม่ใช่แต่อุ้ยแต่ตัวนี้สวยผมยาว ว้าวนี่ มีคนเอาของมาให้เราด้วย อะไรเอ่ย
อันนี้กระจกกระจก
โอ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณคร
มันัมีอยู่มานานแล้วแต่หนูก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรอ่ะ
บ มีอีกเหรอ เอามาพี่ช่วยจับ กระเป๋าก็เป็นนี่นะ เป็น Twilight Sparkle
แล้วก็พวงกุญแจ
โอ้ยเอ เจ โอ้ยขอบคุณคร
อันนี้คัล้ายๆของ
บ
อันนี้ก็พวงกุญแจ
นี่มีมีเอ เจ ด้วยอุ้ยนี่ได้ Twilight ขอบคุณ มีคนกำลังตั้งใจหาของอยู่นะฮะไม่รู้หาอะไรนะครับ ดูสิ มีมีความแบบว่าหันมาจิกตาเล็กๆใส่นี่ขนาดอยู่ไกลนะเนี่ย <laughs> นี่อยู่ไกลมากเลยดูดูการจิกของนางสิโอ้นางบอกว่านางจะวนมาตบเราครับนางจะวนมาตบน่ากลัวมากน่ากลัวมาก <laughs> ได้ตัวอะไรเอ่ย
ว้าวว้าวว้าว
ว้ายได้น้องวัวน่ารัก น่ารักมากเลยเย่
เอาน้อง
อุ้ย เรามีสาวๆมา มาเยี่ยมชมบูธของเรานะฮะน้องแพรวกับน้องอูซิมเย่นี่ตอนนี้น้องอูซิมเปิดช่องด้วย
ซิมซิมพาวีดี้
ซิมซิมพาวิดี้นะฮะอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กันด้วยนะครับนี่วันนี้แต่งตัวมาธีมอะไรกันคะเนี่ย
อันนี้สร้อยเหมือนกันนะคะสร้อยเหมือน
มียูนิคอร์น นามีสร้อยเหมือนกันไปเอาไปเอามาจากไหนนะคะ
เซเว่น
เซเว่นค่ะเป็นกล่องสุ่มเหรอ อ๋อ นี่
พี่ไบค์ก็เอาอันนี้มาฝากด้วย
นี่แต่ได้ตัวอะไรหนูต้องลุ้นเองนะ
ใช่
แต่จริงๆแล้วแอบดูมาให้แล้วแหละ <laughs> แอบเลือกมาให้แล้วแหละ <laughs> ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่า
พี่ หนูแบบดูพี่ไบร์ทอะแกะอันนี้ได้ทุกตัวเลยค่ะ
ใช่แล้วครบเลยสิบสองแบบ ผู้โชคเด็กผู้โชคดีอีกแล้วนะฮะได้ของรางวัลอีกแล้วใช่ไหมพี่ ไหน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 โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ได้อีกแล้วปีนี้
ได้อีกแล้วปีนี้ได้ทุกปีเลยเด็กโชคดีของเราโอ้โหน่ารักไปอีก
น่ารัก
แต่ว่า
ต้องไปหาตัวมาใส่ body body สูงอยู่นะ
ต้องไปหาตัวนะ ต้องไปหา body อยู่
body หมื่นหมื่นกว่า
body เท่าไหร่นะ
หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
อืมฝากขายได้ไหมนะ
อันนี้ หัวหัวเท่าไหร่ห้าพัน
หัวหัวห้าพันหกพันอันนี้
แล้วก็ต้องไปซื้อ body มาอีกหมื่นกว่าบาท โอ้โหบรรยากาศในงานนะครับก็มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักมากมายเลยรวมถึงมีพี่ๆน้องๆนะลูกค้าพี่ไบค์นะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยมารุ้นแบบพวกอะไรนะพี่โก Hairdorables นะครับแล้วก็ปุ๊กซี่สลามใช่ไหม
ใช่ครับ
คือทุกคนแบบสนุกมากๆแล้วก็เจอพี่ๆน้องๆในงานมากมายเลยขอบคุณมากๆเลยทุกคนแบบทักเจอกันแล้วทักทายกันหมดเลยและของเล่นที่พี่ไบค์ได้มาคือไปยังไงก็ต้องได้ของเล่นถูกไหมพี่โก
ครับ
แน่คือกล่องนี้นี่ จริงๆแล้ว ตัวเนี้ยพี่ไบค์เคยอยากได้มากๆเมื่อนานมาแล้วนะแต่ว่าราคาแพงแบบแพงมากและพี่ไบค์ก็เลยซื้อได้แค่ตัวเดียวจริงๆมันมีสองรุ่น นี่ไงให้ดูก่อนอันนี้คือตัวที่พี่ไบค์มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวแกะออกไปเล่นแล้วนะครับอันนี้คือตัวที่ได้มาใหม่คือเขามาคู่กันสองตัวพี่โก
ครับ
อ่าอันนี้คือโซลิวอัสกะเลงเล่นะส่วนตัวนี้คืออายานามิเล่ก็คือ พิวลิปนั่นเงคือหลังๆเนี่ยน้องๆจะไม่ค่อยเห็นพี่ไบค์แบบว่าเอาพิวลิปมาขายในร้านนะครับเพราะว่าคือพิวลิปเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเล่นเนี่ยต้องเขาเรียกว่าอะไรพี่โก
ทำใจ
ต้องทำใจใช่ต้องทำใจระดับหนึ่งเรื่องที่หนึ่งเลยคือ body ของเขานะจะอ่อนง่ายแล้วก็แตกง่ายนะครับสองคืออย่างบางตัวที่เป็นชุดหนังอย่างเงี้ย แตกแน่นอนนะฮะตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองมาทำคลอดกันดูนะฮะในคลิปต่อไปว่าถ้าเกิดว่าแกะออกมาแล้วแล้วหนังมันแตกจะเป็นอย่างไรนะอยากให้น้องๆดูกันว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่า
เคยมีบางตัวแกะกล่องเนาะ
ใช่อันนี้ตอนแกะมาคือกรี๊ดเลยนะอ๋อใช่ใช่ตัวนี้ก็ข้อมือหักเดี๋ยวเอาไว้มาให้ดูนะส่วนตัวนี้คือดูจากข้างนอกเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าหนังมันแตกแน่นอนนะแต่ว่ามาคู่กันแล้วก็เจอแบบแอดมินเพจของของ
ข้อมือหัก ข้อมือหักคากล่องเลยอะ แน่นอน
Groove Doll เนี่ยพี่โกเขาลดราคาแบบถูกมากมากจนต้องซื้อมา
ครับ
<laughs> ก็ไว้เดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนะแต่ว่าดีใจมากๆเลยที่แบบได้คู่กันแบบนี้นะแล้วก็จริงๆในงานที่ไปเจอตุ๊กตาอีกหลายตัวเลยเจอลาติที่เป็นสีชมพูก็อยากได้มากๆเหมือนกันแต่ราคาแบบน่าจะประมาณ สองสามหมื่น <laughs> แล้วก็เจอแบบตุ๊กตาเยอะมากแล้วก็มีกระต่ายขาวๆอยากได้มากพี่โกแต่ตัวละสี่พันอะแพงมากคือจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วว่าตุ๊กตาที่มันแพงเนี่ยไม่ใช่ว่ามันอะไรอย่างเงี้ยแบบบางคนแบบอุ้ยทำไมแพงจังจริงๆแล้วเขาผ่านการแบบว่าออกแบบเนาะแล้วก็ในการผลิตที่ไม่เคยไปแบบว่าเสาะหาข้อมูลในการผลิตเนี่ยคือเขาผลิตในจำนวนน้อยเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแบบว่าอุตสาหกรรมอะไรอย่างงี้เนาะพี่โกเนาะราคามันก็เลยค่อนข้างแพงนะฮะก็ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็สนับสนุนดีไซเนอร์แล้วกันเนาะอย่าซื้อของปลอมจริงๆพวก
ครับ ใช่
บี เจ ดี เนี่ยเขามีของปลอมแต่อย่าซื้อของปลอมนะครับวันนี้นะคะก็มาโชว์พอหอมปากหอมคอนะส่วนงาน doll นะคะจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า Doll Fest Dolltopia Dollpaca ใช่ไหมแต่ว่า Doll Fest เนี่ยเขาไม่ได้จัดแล้วก็จะงาน
ครับ
doll เนี่ยปกติก็จะมีอยู่สองงานก็คือ Dolltopia กับ
ดอกปากกา
Dollpaca นะครับแต่ว่างาน Doll Show เนี่ยก็คือเป็นงานที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็
ครับ
อันนี้ปีที่สองแล้วพี่หรือเปล่าพี่ไม่มั่นใจ
ไม่แน่ไม่มั่นใจว่าเขาจัดมากี่ปีละแต่เราเพิ่งได้ไปร่วมปีที่สอง
ใช่นะครับก็เพิ่งผ่านมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานี่นะครับก็งานโอเคเลยนะพี่โกคือแบบ
ใช่ เราชอบเราชอบสเกลงานเขา
ใช่คือปกติแล้วงาน doll เวลาไปอ่ะคือเราต้องเบียดอ่ะเบียดแบบว่าโอ๊ยกว่าจะเดินได้จะหยุดดูอะไรทีนึงนี่คือต้องดูข้างหลังก่อนว่าจะชนเขาหรือเปล่าแต่ว่างาน
อืมอืม
doll show คือแบบ space ของทางเดินอ่ะมันค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะ
ใช่เขาทำเป็นวงรี
อ่าก็คือเดินวนอย่างนี้
แล้วก็ เดินวนซึ่งกลายเป็น
ใช่และยาวแบบยาวมากเลยนะ
ใช่ใช่แล้วก็เวทีจะทางเข้าเวทีอยู่คนละฝั่ง
อ่าแล้วก็
กลายเป็นว่าทุกคนเดินอ่ะจะต้องยังไงก็ต้องเดินผ่านทั้งหมด
ใช่แล้วจะบอกว่าเขาปรับแก้จากปีที่แล้วด้วยคือปีที่แล้วอ่ะพี่ไว้ไปขายใช่ไหมทีเนี้ยพวกกิจกรรมบนเวทีอ่ะเราไม่รู้เรื่องเลยพี่โกเพราะว่า
อ่า
มันลำโพงมันไม่มาข้างหน้าเรา
จ้ะ เราอยู่โซนข้างหน้าอ่า
ลำโพงมันอยู่แต่ตรงเวทีใช่แต่ว่าปีนี้คือเขาแบบ เขาแก้ไขใหม่แล้วก็คือได้ยินหมดแต่ว่าฟ้องได้รางวัลอีกแล้วนะฮะนี่จากในคลิปที่เมื่อกี้ผ่านมาเลยนะครับคือปีที่แล้วนางซื้อใบเดียวพี่โกแล้วน้องก็ได้
อืม
บี เจ ดี ตัวหนึ่ง
อืม
ปีนี้ซื้อเห็นบอกว่าซื้อสามใบมั้ง
จ้ะ
ได้อีกแล้วได้หัวหัว บี เจ ดี ด้วย <laughs> คือแบบว่า เป็นเด็กที่โชคดีมากนะพี่ฟองนะโหแบบสุดยอดจริงๆนะอ่ะเอาเป็นว่านะฮะใครอยากให้พี่แกะนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของพี่ไบค์ด้วยนะครับและจะบอกว่าตอนนี้นะมีของเล่นเข้ามาใหม่จ่อคิวให้พี่ไบค์รีวิวเยอะมากๆเลยใครอยากดูเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันนะครับส่วนใครอยากจะซื้อของเล่นนะอยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างมีน้องๆนะโทรมาถามกันเยอะมากเลยว่าพี่ไบค์คะมีสินค้าอะไรบ้างอะไรราคาเท่าไหร่ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PonyTHShop นะพี่จะลงภาพพร้อมราคาไว้เรียบร้อยเลยไม่ว่าจะเป็น บลายธ์ Reject บลายธ์ Original นะคะแล้วก็พวก Pony Monster High lol Shopkins เจ้าหญิงดิสนีย์โอ้เยอะมากเลยเนาะพี่โกเนาะ
ใช่หรือของเล่นตามกระแสต่าง
อ่ะ ใช่นะโอ้ยมี Scruffy Love รุ่นใหม่มาด้วยใช่ไหม
ๆใช่ครับ
อ่ะใครอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเองนะในเพจ Facebook นะจ๊ะโอเค
แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยเผื่อจะเอามารีวิวให้ดูกัน
อ๋อ โอเคอ่ะเวลาเข้าไปในเพจเนี่ยอย่าลืมกดติดดาวด้วยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เวลาแบบพี่ไอ้โพสอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
โพสต์ปุ๊บมันจะเด้งแจ้งเตือน
ใช่รวมถึงเพจรีวิวของเล่นเพจด้วยเพราะว่าจะอัปเดตพวกของเล่นใหม่ๆตลอดเลยนะเพจ All About Toy นะครับวันนี้พี่ไบค์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย